หวาน เขาเล่น เรื่อยๆนะ
ไอ้เรื่อง
เอาเหี้ยเลย ไม่ซื้อสู้ขวด
อ้าวดำนี่ดำดำ ดำ ดำไม่เข้า
ร้ายปิดด้วย งานเยอะ
ลายแต่ดูหน้าร้ายไม่เลย
ไม่เอาไอ้เหี้ยซื้อนี่ไปกัน
นี่อะไรวะ
หวานห้าบาท
อะไร
อะไรมาแล้ว ปุ๊บจริงๆเลย เรียกได้ จะหาที่นี่
เอาไหว
สวัสดีครับ
ห้าบาทไม่ได้
ยายกินลงทุนมันกินนะ
ไม่เอากินน้อยอยากก่อนได้ไหม
เดี๋ยว
กินไม่ได้
เดี๋ยวทำไมเนี่ยกินต้อง
ไม่เอาอยาก
ไอ้เหี้ยว่ากินเลย
กินอยากก่อนหวานน้ำหรือว่า
อย่าเพิ่งเปิดเพลงนะเดี๋ยวไลฟ์ตัด เนี่ยเราดูมาตามผมอาหารยุโรปทั้งนั้นผมมาผัดไทยไก่สเต็ก ข้าวเหนียวมะม่วง
เอางี้พี่
อาหารยุโรปเออ เอาพี่น้อยไม่มา เอามันพี่น้อยพี่น้อยไม่มา อาหารยุโรป
อาหารยุโรป
ด้วยยุโรป
ทำรอบไปนะ ทำเรื่อง ของเขาไหม
นั่งเขาเลย
มันไม่เหมือนกันไหมแม้มันเป็นน้ำร่มไม่รู้ไหมไอ้น้ำร่มเน่า
อ่าตอนนี้ต้องเก็บก้อนเก็บเราต้องเก็บนะ
เออ
มันมันมันอยู่แล้ว มันมีมันมา
มันมามีมีด่านไหมพี่ ผมเจอเมื่อเช้าเนี่ย คนก่อนหน้านี้เขาเชใส่หัวอย่างเงี้ย กูก็เลยจอดใส่หัวกันน็อกมันรอดตายกู
โอ้โหได้ทอดเอาเลยครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับไอติมทอด ทักทายครับสวัสดีครับ
ไอ้ทอดนะ
ไอติม วันนี้ล่ะเหรอ
ช็อกโกแลตเปล่า เวลานะ ช็อกโกด้วยเวลา
เสื้อนี้เตรียมตัวมั้ย
ช็อก นะ
เตรียมตัวไหม
เต็มตัว
ขอยืมหน่อย ดูเสื้อผมดิ
โอ้เก๊ก
ผมบอกว่าซักเสื้อให้ด้วยนะซักผ้าให้ด้วยนะ ได้ ซักให้ผมตีห้ากูตื่นมาเที่ยงไอ้เหี้ยน้ำมันหยดติ๋งติ๋งติ๋งอยู่เลย
แล้วก็เนี่ยเอาหม้อมาเบียร์ เกิด
ใครซักให้
น้าผม
ฮะ ก็เนี่ยเอาหม้อ ก็เดี๋ยวม่วงไม่เบื่อ
ซักให้ตีห้า
เออ
ซักให้นะแต่ตีห้า
ตีห้า
ซักให้นะพี่จะด่าเขาไม่ได้
อย่างน้อยเขาก็ยังซักให้อยู่
อ่าไม่รู้
แต่มันไม่แห้ง
รู้อะไรจับ
กินได้หรือเปล่า
มึงเนี่ยแม่กับปริมาณข้าวห้องยังไม่ได้กินหลายรอบเลยมึง
พี่ผมว่าอันนี้ ถ้าเราทำแล้วเรา
ว้าวเหี้ยปืนหัว
เราเอา
มันเลือดอ้วนเลย
ฮะ
เป็นอ้วนที่เราได้ในเกม
กินดิลึงเอาไปเทแล้ว
พี่แมนได้เองไหม
เมื่อวานที่ไลฟ์ยูทูบใช่ไหม มียอดดูรวมแปด
เฮ้ย
พี่ผม
อะไรนะพี่เอาอะไรนะ
ยอดดูรวมแปดร้อยกว่าคนอ่ะหลังจากไลฟ์จบ
อ๋อเมื่อกี้เขาบอกขออะไรนะโน
นี่คนในยูทูบนะเนี่ยคนดูสิบห้าสิบหกคน
ไลฟ์ยูทูบคนมันดันพี่ผมไลฟ์ตอนนั้นได้เจ็ดแปดคนนะ
แต่คนนั้นยังนิ่งอยู่นะเขาอยู่นะ
เขาขอไอ้นี่ใช่ไหม แล้วก็อีกตัวหนึ่งขออะไรนะ
ซอสที่ชีสเก็ตอะไรที่มันยาก
อะไรนะ
อ่ามีซอสเบอร์รี่แล้ว
ใช่ซอสเบอร์รี่ที่ผมจะเอาไปแล้วก็มี
แล้วก็
แล้วก็
เบอร์บอง
อ่าเบอร์บอง
แล้วก็ pepper แล้วก็ชีสเชดดาร์
ไอตัวนั้นนะพี่ใช้กับอะไรเบอร์บองปะ
ตัวหอย
ตัวแกรอบอ่ะ
ใช่
โอเค
อันเนี้ย
โอเคงั้นเป็นอันนี้
ที่ผมทำแล้วผมลองชิมไว้มันมันก็ยังโอเคนะเราไม่ได้เก็บไว้ข้างนอกรสชาติมันยังได้อยู่
โอเค ยังไม่ต้องทำใหม่เอานี้ไปก่อน
แล้วก็ไส้กรอก
ไส้กรอก
ไส้กรอกตัวไหน
ไส้กรอกที่เราจะไปขายที่มันมีไหม
มีแต่ตัวนั้นผมก็ไม่สั่งมาได้ มาอย่างไส้กรอก
แล้วทำไมไส้กรอกมันมีแค่เนี้ย
ฮะ
พี่พี่สั่งมาใหม่ได้ไหม
แล้วพี่พรุ่งนี้ไม่ต้องออก
สวัสดีครับสวัสดีครับเข้ามาพูดคุย